เดี๋ยวเรามาลอง พับกระจกออโต้ เมื่อไหร่บางคน ลืมล็อกรถล็อกยังวะอะไรประมาณพวกนี้เนาะกดล็อก เดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้กดล็อกกดล็อก เห็นไหม กดล็อกกระจกพับเข้านะครับ ปลดล็อก กระจกกางออกแบบนี้เลย ไม่อายมิลาดแล้วมิลาดแม่งกดล็อกปุ๊บแม่งพับเลย ฟอร์จูนเนอร์2 ล้าน แม่งไม่พับไม่ให้พับกระจกมานี่กดล็อก ล็อกพับแบบนี้เนาะปลดล็อกปลดล็อกปึ๊บ ไม่ต้องตัดต่อสายทุกอย่างใช้งานระบบเดิมได้ทุกอย่าง ปลดล็อกที่นี่ก็ได้กดปึ๊บ ครับเห็นไหมกด ปึ๊บ กระจกกางออกด้านใน พับอะไรได้เหมือนเดิมหมด ของศูนย์ของแท้ศูนย์หนีบสาย พร้อมติดตั้งเท่าไหร่วะ 2,500 เนาะถ้าช่างจำไม่ผิดนะพร้อมติดตั้งน่าจะเกิน 2,500 รับประกัน3 ปี ของช่างไม่มีหนีบสายไม่ตัดต่อสายเสียบปลั๊กใช้งานอย่างเดียวรับประกันให้5 ปีใครเสียมาหาช่าง